อ่านโจทย์คร่าวๆก่อนยังไม่ต้องจำอะไรมากนะ ยังไม่ต้องคิดว่าจะใครบวกลบกับใครคูณหารใครไม่ต้องดูเหตุการณ์คร่าวๆก่อน เครื่องสูบน้ำไฟฟ้ามีอัตราการสูบน้ำหกร้อยลิตรต่อนาทีถ้าต้องการสูบน้ำใส่บ่อขนาด เก้าหมื่นหกพัน ลิตรจนเต็มบ่อและต้องหยุดพักเครื่อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาในการสูบทั้งหมด จะต้องใช้เวลาทั้งหมดเท่าใดน้ำจึงจะเต็มบ่อ โอเค เหตุการณ์คือมีเครื่องสูบน้ำ แล้วก็ต้องการสูบน้ำใส่บ่อ มีเวลาหยุดพักเครื่องด้วยแล้วถามหาว่าต้องใช้เวลาทั้งหมดเท่าใด แนวคิดที่จะไปแล้วเข้าใจง่ายที่สุดนะ คือเริ่มจากตรงนี้ เวลาที่ใช้ทั้งหมดตรงนี้ ก็ต้องเท่ากับ เวลา ขณะ สูบน้ำ แต่ต้องมีเวลาพักเครื่องด้วยก็คือมีเวลาพักเครื่อง นี่ เวลาที่ใช้ทั้งหมดคือเวลาขณะสูบน้ำเวลาที่เครื่องทำงาน กับเวลาที่พักเครื่องเริ่มจากตรงนี้ แล้วทีนี้จะมีเวลาที่พักเครื่องเนี่ย เวลาที่หยุดพักเครื่องเนี่ย เขาพูดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะต้องมีตัวคูณข้างหลังซึ่งข้อนี้ก็บอกด้วยของเวลาในการสูบน้ำทั้งหมด โอเคถ้าอย่างนั้นเหรอ ถ้าอยากจะหาเวลาที่พักเครื่อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องหาตัวนี้ก่อนนะ ก็คือไอ้นี่แหละ เวลาตอนที่เครื่องสูบน้ำมาทำงาน เออครูแล้วมันจะหายังไงล่ะ นี่ก็ย้อนไปเรื่อยๆนะเมื่อกี้ครูเริ่มต้นที่เวลาทั้งหมด เวลาทั้งหมดเวลาขณะสูบน้ำบวกเวลาพัก อันนี้เข้าใจง่าย แล้วครูย้อนข้อมูลมา เวลาที่หยุดพัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาในการสูบน้ำทั้งหมดอันนี้ก็ยังไม่รู้ แสดงว่าเราต้องหาก่อนว่าตอนที่จะสูบน้ำเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่ โอเคทีนี้เรามาดูตรงนี้ จะเป็นการทดแบบใช้อัตราส่วนเนาะ เราต้องหาตรงนี้ได้ก่อน แล้วเวลาพักเครื่องคูณกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค คูณแล้วเวลาสูบน้ำจะหายังไงอ่ะ จากตรงนี้แหละ อัตราส่วนมันจะมีอยู่สองครึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ย มันจะเอาไว้เขียนอัตราส่วนสองบรรทัดแรก บรรทัดนี้มันจะมีปริมาณที่เกี่ยวข้องอะไรบ้าง หกร้อยลิตรมันคือปริมาตร นาทีมันคือเวลาฉะนั้นครูเขียนลิตรกับนาทีได้เลยนะ ก็คือ ลิตรต่อ นาที โอเคหกร้อยลิตรต่อนาทีคือหกร้อยลิตรต่อหนึ่งนาที จำนวนลิตรหกร้อย ใช้เวลาต่อนาทีก็คือหนึ่งนาที แล้วถ้าปริมาตรที่ต้องการคือ เก้าหมื่นหกพัน ลิตรก็คือซีกข้างหน้า เก้าหมื่นหกพัน ลิตร จะใช้เวลากี่นาที โอเค ฉะนั้นถ้าจะเข้าอัตราส่วนก็ได้นะหกร้อยต่อหนึ่งมันก็คือ หกร้อยส่วนหนึ่งแล้วก็ เก้าหมื่นหกพัน ต่อ x ก็คือ เก้าหมื่นหกพัน ส่วน x จับเท่ากัน คูณไขว้เลยอย่างนี้ x ไปอยู่กับหกร้อยก็เป็น หกร้อย x หนึ่งไปคูณกับ เก้าหมื่นหกพัน มันก็ได้ เก้าหมื่นหกพัน นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเอาหกร้อยลงไปหาร ไปหารหรือเอาครูเขียนเฉียงๆแล้วกันเดี๋ยวที่ไม่พอ ก็คิด ศูนย์ตัดศูนย์ศูนย์ตัดศูนย์ก็เหลือ เก้าร้อยหกสิบส่วนหกก็หารด้วยหก หกหนึ่งหกเจ็ดแปดเก้าเหลือสามชักหกลงมาหกหกสามสิบหกลบกันเป็นศูนย์เหลือศูนย์ชักขึ้นไปข้างบน ได้แล้ว x เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบ หน่วยเป็นอะไร x หน่วยเป็นนาที นี่ โอเคได้แล้ว อันนี้หมดประโยชน์แล้วใช้ไปแล้วได้ข้อมูลมาคือสูบน้ำใส่บ่อจนเต็มต้องใช้เวลาหนึ่งร้อยหกสิบนาที สูบ น้ำ เต็มบ่อต้อง ใช้เวลาหนึ่งร้อยหกสิบ นาที นี่ไงเวลาตอนที่สูบน้ำเนี่ยได้แล้วนะตรงนี้นะจากบรรทัดแรกนะ เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบ นาที อันนี้จบแล้วเวลาที่เครื่องทำงานต้องใช้เวลาหนึ่งร้อยหกสิบนาที ทีนี้เวลาพักเครื่องจะอยู่ตรงนี้ ก็เขียนไปเลยหยุด หยุดพักเนี่ยก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือยี่สิบส่วนร้อยของก็คือคูณ เวลาในการสูบน้ำทั้งหมดก็นี่ไงหนึ่งร้อยหกสิบ นาทีก็ตัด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  คูณกันสองคูณสิบหกก็กลายเป็นสามสิบสองหยุดพักอยู่สามสิบสองนาที เราได้แล้วเวลาหยุดพักสามสิบสองนาทีก็บวกสามสิบสอง นาที ก็คิดปกติก็กลายเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นาที แต่ลักษณะหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนาทีเนี่ยเราจะไม่ค่อยชิน แต่ถ้าบอกว่าเป็นชั่วโมงเป็นนาทีเนี่ยโอเค งั้นเราก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยปกตินะ นาทีไปเป็นชั่วโมงทำการหารหกสิบอ่ะก็ไปตั้งหารเอาเนาะ อยากจะเปลี่ยนเป็นชั่วโมงนี่เอาหกสิบหารเลยหกสิบหกสามสิบแปด ลบกันเหลือสิบสองอันนี้คือเศษ ก็แสดงว่า มีค่าเท่ากับสามชั่วโมงสิบสอง นาที